ไป ไหนแหละกูบอกให้มึงไปรับอยู่สนามบินเนี่ยสนามบินอยู่ใกล้ๆมึงใช้เวลาตั้งนาน
มาแล้ว โอ้นานมากเลย
ใครนะมา
กว่าจะมาถึง
อันนี้นะแขก วี ไอ พี
มาละ
ครับผม พี่น้องแขก วี ไอ พี มานะครับที่ ร้านอุบล เก้าสิบ บาทนะครับของพี่จอนนี่กับเสียลี่นะครับ
ครับ ครับเอาเลยเนาะเดี๋ยวให้แขก
เออ
วี ไอ พี ออก
ครับผมมาพี่น้องมารับแขกกับ วี ไอ พี กัน เชิญครับท่าน อ้าวโอ้ย หาควมเงย
เฮ้ยคุณทำอย่างนี้กับแขก วี ไอ พี ได้ไงครับ
มึงไปเอาศพมาทำไม
ไม่ใช่คนครับคนครับ
โอ้แขกมาดิ
แขกแขก
โอ้โอ้
แกจะมาดูเต๋าครับ
อ๋อขอโทษครับ
ขนาดนี้กูว่ามึงต้องไหว้กูแล้ว
โอ้โทษครับโอ้ย
เชิญครับ
อะไรนะ
ดูเหมือนโอ้ยเดี๋ยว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 บางหาร่มมีอะไรมีไหม
อืม
ทำไมครับ
กระหม่อมบางอยู่ดี โดนหมอกโดนอะไร
เชิญครับท่านครับ
โอ้โหดูการแต่งตัวนะ ถ้าไปเจออยู่กลางป่ากูว่างูเหลือมนะ
ร้าน ร้านนี้มีสาวๆไหม
เช้าเช้านี้
อ่า
โอ้ ถ้ากูไป ไปป่านะเจอมึงกับงูเหลือมนะ
ทำ ทำไม
กูเลือกไปทางงูเหลือมดีกว่า โอ้ยอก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 
เชิญเลยครับท่านครับเชิญครับ
นะครับอ่ะอันนี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนครับน่ารักมากเจอกันสองครั้งแล้ว
ครับ ครับผมเอาเดี๋ยวอ่านกัน
เฮ้ย มีนะ ผู้พันซื้อเรามีนะ
ไออยู่ในภูพานซื้อนะครับร่วมแส่ดงด้วย
นี วันที่เจ็ดวันที่เจ็ด
นี่
เจ็ดมีนานี้
ชื่อชื่ออะไรนะครับชื่อวงการ
อ๋อชื่อแอดดี้ครับ
แอดดี้
เอ็ดดี้
แอดดี้ผีแอดดี้ผีกองไฟ
อ๋อมีฉายาไหม อ๋อแอดดี้ผีกองกอย
อันนี้อันนี้เป็นผีกองกอย
ครับผม
อู้ที่อยู่กับพี่โจโยมนิน
ใช่ใช่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับฝากติดตามด้วยเนาะมีช่องทางหรือเปล่า
ก็มีฮะถ้าเราไปปุ๊บเนี่ยจะมีช่องของ
คนละช่องครับคนละคนละช่องครับ
คนละช่อง
โอ้ขอโทษครับ
การติดต่อครับการติดต่อ
ก็ติดต่อครับ บอสโจเลย
โอ
อ๋อติดต่อว่าจะลืมตาทีคุยเวลาคุยลืมตาด้วย
้
ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าผมมันลิ้นไขชั่น
เล็กกับชั่นนะครับ
ลิ้นลิ้นไก่แกช่าง
อ่า
เออก็น่ารักครับน่ารักหล่อนะมิสนี
จบยัง ครับจบยัง
จบแล้วครับผม
ไป
ค่าตัวล่ะ
ถ้า
เห็นไหมกัน
อยู่ไปไฟอยู่ไปไฟ
เรามาโชว์ฮะเอ้ยไอ้กึ่มเอ้ยมึงมาโยนให้กูได้ไง
ไป
มึงไงกูหน้ามึง กูไม่รู้จะกลัวใครนะ
ครับโอเคขอบคุณหลายครับ
โอ้
เอ้ยไอ้โหลงอะไรมึง
โหโพส
โอ้โห